เอาเงี้ยเปิดก็ได้
ทั้งเดาทั้งหือ
ว่าดอกเป็น
เจอละครเนี่ยมึง ไม่ยังอายคนอยู่เนาะ
มึงจะอายทำไมคนเยอะแยะ
โอ้จะพ่อเมียเมื่อวานยังเลยเราเป็น
แป้งมันซื้อยังนี่
เฮ้ยมันเดาก่อนคัดจังหวะ
มันซื้อยัง
วัยรุ่นวัยรุ่นเต้นไม่เป็นเลยวัยรุ่น
ถามเลยซื้อบลูทูธ
วัยรุ่นเต้นไม่เป็นเลยวัยรุ่นอ่ะ
เต้นไม่ออกเลยเจแบงค์เน่าเต้นไม่ออกเลย
เดี๋ยวเนี่ย โอ้คนก็ฟังอยู่เอาใช่ไหม
เจแบงค์เน่าเต้นไม่ออกเลยเว้ย
มันไม่ได้
โอ้โหนักฟุตบอลมาแล้วทีมฟุตบอลมาแล้ว
MP01 นี่แล้ว SP01
แม่น
วันนี้ได้หลายลังอยู่แล้ว
เอาของมัน
ไปทำงานตอนไหนวะ
เฮ้ย
ไปทุ่มหนึ่ง
เชี่ยวเดียวเอาคอยยังเดี๋ยวโค้งก่อน
มันกินตั้งแต่เช้าอ่ะ
ไม่ใช่แกไปทำงาน ไปทำงานตอนทุ่มกลับมา
ผมว่าเขาไม่ให้แม่เข้าทำงานแน่
ไม่หนูถามแต่ก่อน